สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องเกสร203 นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติบุคคลสำคัญ ว่าเขานั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง และมีผลงานอะไรบ้าง สำหรับบุคคลที่ดิฉันได้เลือกมานะคะ ก็คือหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนั่นเองค่ะ ท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานั่นเอง หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเป็นผู้ที่อุทิศตนให้แก่วงการศึกษาไทยเป็นอย่างมาก หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2446 ได้รับการศึกษาขั้นอุดมศึกษา ณ มหาวิทยาลัยลอนดอน และมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดที่ประเทศอังกฤษ จนสำเร็จปริญญาเกียรตินิยม สาขาวิชาภาษาโบราณตะวันออก และปริญญาโททางอักษรศาสตร์ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่า หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนั้นเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2480 นักเรียนนั้นเริ่มได้เรียนในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2481 โดยมีหม่อมหลวงปิ่นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการคนแรกของโรงเรียน ในปีแรกๆนะคะ โรงเรียนได้เจริญขึ้นเป็นลำดับลำดับ เช่น ทางด้านวิชาการ มีผลเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก การสร้างตึกช่อง 2 ชั้น แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2482 และต่อมาได้สร้างตึก 3 ชั้น ในเวลานี้ นอกจากผลงานทางด้านวิชาการแล้ว ก็ยังมีการให้นักเรียนนั้นได้แสดงความสามารถพิเศษในด้านการกีฬา ที่หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนั้นได้นำเข้ามาในโรงเรียน ก็อย่างเช่น ฮักกี้ รักบี้ และฟุตบอล ถ้าอย่างนี้มันก็เข้าเกณฑ์เลยว่า โรงเรียนเตรียมอุดมนี้จะเป็นโรงเรียนที่เรียนก็เด่น เล่นก็ดี กีฬาก็เลิศ นอกจากนี้นะคะ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลยังมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในการดำเนินการศึกษาให้แก่นักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ด้วยเล่เห็นว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มุ่งเตรียมเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา จึงจัดสหศึกษาของวัยรุ่นด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง โดยการเตรียมความพร้อมด้านวิชาการ ควบคู่กับคุณธรรม ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า อันอำนาจใดใดในโลกนี้ ไม่เห็นมีเปรียบปานการศึกษา สร้างคนหาค่ามิได้ในโลกา ขึ้นมาจากคนที่หาค่าไม่ได้ อันตึกงามกับสนามกว้างสร้างขึ้นได้ มีเงินหยิบโยนให้ก็เสร็จสรร แต่งามจิตใจกว้างนั้นต่างกัน การอบรมเท่านั้นเป็นปัจจัย หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ ได้วางระเบียบและข้อปฏิบัติไว้อย่างเหมาะสม นับเป็นประโยชน์แก่การศึกษาเป็นอย่างดี เช่น ข้อที่ 1 มีแผนทะเบียนเป็นศูนย์กลาง ขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการประสานงานฝ่ายวิชาการและปกครอง ข้อที่ 2 จัดทำทะเบียนประวัติย่อของนักเรียนที่เข้าเรียนแต่ปีแรกๆ ข้อที่ 3 มีสถิติการเรียนและการสอบต่างๆ บันทึกไว้เพื่อให้ทราบพฤติกรรมของนักเรียน ข้อที่ 4 วางระเบียบให้มีรางวัลคะแนนรวมให้แก่นักเรียนที่ได้คะแนนยอดเยี่ยม ข้อที่ 5 มีการจารึกนามนักเรียนที่ได้คะแนนยอดเยี่ยม ไว้ที่แผ่นเกียรติยศการศึกษา เป็นตัวอักษรสีทอง ไว้ในห้องประชุมของโรงเรียน ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ห้อง 111 นั่นเองนะคะ ที่ตึกที่ 2 นอกจากนี้ท่านยังได้คิดการแข่งขันกีฬา ให้เฉพาะโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เรียกว่าการแข่งขันวิ่ง 3 สละ เป็นกีฬาที่หญิงชายเล่นร่วมกันได้นะคะ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ ยังได้สร้างสรรค์ผลงานดีเด่นมานับการไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านวรรณศิลป์ ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และรัฐมนตรีว่าด้วยการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ เมื่อปีพุทธศักราช 2538 และยังได้รับรางวัลดีเด่นอื่นๆอีกมากมาย หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 รวมอายุได้ก็ประมาณราว 91 ปีนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2544 นะคะ ท่านนั้นได้รับการ ประกาศเชิดชูเกียรติจากองค์การยูเนสโก ยกย่องท่านเป็นนักศึกษาดีเด่นของโลก ในสาขาวรรณกรรมและสื่อสาร ถือเป็นความภูมิใจอย่างมากของชาวเตรียมอุดมทุกคน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา อัญเชิญรูปปั้น หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล จากหอวชิรวุธานุสรณ์ขออภัยค่ะ ได้อัญเชิญรูปปั้น หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล จากหอวชิราวุธานุสรณ์มาประดิษฐาน ที่ห้อง 57 ที่ตึก1เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 นั่นเองค่ะ ในวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 เป็นวาระครบรอบ 100 ปีของ ท่านหม่อมหลวงมาลากุล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จึงได้ดำริที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณของท่าน นับแต่นี้ต่อไปก็จะมีเพียงการสานต่อแนวความคิดของ ท่าน ให้ปรากฏเป็นผลสมเจตจำนง อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อประโยชน์ของเยาวชนและสังคมไทยตลอดไป สำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้เล่าถึงประวัติของท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล โอ้โห อยากจะบอกว่าท่านเนี้ยมีผลงานแบบมากมายเลยนะคะ แต่ที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการศึกษาไทยนั่นเอง เราก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ได้ ตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่แบบต้อง เรียนแล้วแบบคือมันเป็นโรงเรียนที่ เตรียมที่จะเข้าแบบระดับอุดมศึกษา ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการ เล่าประวัติของท่านเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ